Audio Jungle.
ด้วย ในกิจกรรมวันนี้นะครับด้วยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนมอบถังบรรจุน้ำตามโครงการและได้จัดเตรียมกำลังพลตลอดจนเครื่อง เครื่องมือและยานพาหนะเพื่อเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนณโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งจุดแรก
นิดนึง ผมก็เคยมาอยู่หาดใหญ่อยู่สองปีครับที่ที่เคยมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ครับ แล้วก็พื้นเพแล้วก็ มาเป็นมติภาคคณะตามเสด็จของมเก้าอยู่ที่ทักษิณราชเวศ อีกแปดปีครับก่อนก่อนที่จะย้ายมาทำงานที่กรมกิจการพลเรือนครับ ดำเนินการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยเกี่ยวกับงานการกุศลต่างๆครับอย่างที่เพิ่งเสร็จไปครั้งที่แล้วก็คอนเสิร์ตธรรมฟ้าผู้ไทยเพื่อชัยพัฒนา ซึ่งพระเทพเสด็จด้วยครับ ครับเบื้องต้นก็คุยกันประมาณนี้ก่อนครับ
นามของธนาคารไทยพาณิชย์ก็ขอเป็นตัวแทนที่ วันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกท่านนะคะก็ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ทำงานกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะคะธนาคารธนาคารปีนี้ก็ปีที่ร้อยสิบ ร้อยสิบเจ็ดปีแล้วนะคะการทำงานเพื่อสังคมเราก็ไม่เคยไม่เคยหยุดนะคะโดยเฉพาะกิจกรรม อันนี้เป็นอันหลักสำคัญเลยที่ทำร่วมกับกองทัพอากาศนะคะปีนี้น่าจะเป็นปีที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าแล้วนะคะค่ะที่โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนที่หกสิบเอ็ดแล้วนะคะที่เรามาจัดสร้างโครงการน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคนะคะก็มีความยินดีที่ ที่เราได้ช่วยสนับสนุนเรื่องต่างๆให้กับ ชุมชนนะคะ ในส่วน อาจจะมีความต้องการนะคะก็ประสานงานกันมาได้เลยเราให้ความช่วยเหลือได้ค่ะนะคะแล้วก็เรื่องโดยเฉพาะเรื่อง การศึกษาเรื่องเด็กๆนะคะอันนี้ก็ทางธนาคารก็เต็มที่เลยค่ะนะคะทั้งอุปกรณ์แล้วก็มี โปรแกรมการศึกษาทางออนไลน์นะคะเพื่ออาจารย์ครูได้สามารถจะเรียนแล้วก็สามารถจะสอนเด็กๆได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นเป็นหลักสูตรง่ายๆนะคะแล้วโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งคือหลักสูตรเรื่องการเงินนะคะการเงินครัวเรือนแล้วก็สำหรับคุณครูเองด้วยแล้วก็สำหรับเด็กๆด้วยนะคะก็มีความยินดีก็ถ้าเป็นไปได้ก็เราก็อยากขอแนะนำแล้วก็ให้ได้ใช้บริการดูนะคะมีอะไรที่ไทยพาณิชย์จะช่วยสนับสนุนได้ด้วยความยินดีนะคะ
ท่านนายอำเภอท่านผอเขตนะครับทางคณะที่มาจากกรมกิจการพลเรือนกองทัพอากาศกองบินห้าสิบหกแล้วก็ ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่เห็นความสำคัญของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนะครับโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนี้อยู่ใกล้กับเรือนประทับนะครับแล้วก็ที่โรงเรียนแห่งนี้ก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพเสด็จเป็นการส่วนพระองค์เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ท่านองคมนตรีก็มาติดตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียน เพราะในส่วนที่ ได้รับความอนุเคราะห์ตรงนี้ถือว่าต้องขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหอยโข่งที่เห็นความสำคัญของโรงเรียน และก็ท่านก็ขอ เมื่อเมื่อครั้งที่ทาง กองทัพอากาศมอบ ถังน้ำให้กับโรงเรียนบ้านเกาะร้างนะครับ และก็ตรงนี้ก็คือสามหมู่บ้านครับได้ได้ใช้ประโยชน์ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือลูกๆของเราก็ได้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยมีพื้นที่อยู่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ ก็สอดคล้องกับที่ทาง ธนาคารไทยพาณิชย์ก็คือที่โรงเรียนต้องการ และก็อยากจะให้ลูกๆไปสอดคล้องกับ พระดำริของกรมสมเด็จพระเทพก็คือเรื่องของเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เมื่อพระองค์ท่านเสด็จที่นี่เนี่ยพระองค์ท่านได้ถามผมผมก็นำเรียนกับท่านจนเป็นที่มาว่าทุกโรงเรียนมีอาหารกลางวันเพิ่มขึ้น แต่ว่าจากที่เราได้อยู่ ยี่สิบเอ็ด บาทก็เพิ่มมาเป็น ยี่สิบสอง บาท แต่ในส่วนที่โรงเรียนขาดแคลนเนื่องจากว่าที่โรงเรียนเนี่ยจะมีทั้งพม่ามีทั้งมอญมีทั้งลาว ก็คือคล้ายๆกับเป็นโรงเรียนนานาชาติ และก็ที่สำคัญก็คือฐานะค่อนข้างยากจน เพราะฉะนั้นในส่วนที่โรงเรียน อยากจะขอรับการสนับสนุนก็มีอยู่สองเรื่อง ในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของเกษตรเพื่ออาหารกลางวันไปสอดรับของ พระองค์ท่าน เช่นเรื่องของพันธุ์ผักเรื่องของปุ๋ยพวกนี้เพราะว่าไปลดค่าใช้จ่ายของทางโรงเรียน แล้วก็ไปลดในส่วนที่สปทสนับสนุนมาด้วย สองก็คือเรื่องของ
ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาเยี่ยมโรงเรียนครับโรงเรียน ครับ พล อากาศตรีนรัตน์บุญประเสริฐผู้อำนวยการ สำนักนโยบายและแผนกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ คุณอารยาผู้พาณิชย์รองผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคมธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ส่วนตำบลคลองอ้อยโขง ผู้บังคับการกองบินห้าสิบหก ผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอคลองอ้อยโขงตลอดถึง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ในวันนี้นะครับกับผมชัยกรสุวรรณรงค์
ลาเห็นเทวดามาเดินดิน เรื่องเล่ากล่าวขานตำนานละที่ได้ยนยิน กานั้นละผู้เฒ่าพื้นทินไอ้ใจไม่สิ้นละกลิ่นเทวดา อ๋อ ยเอิงเอยเอิงเอย
ซึ่งนักแสดงของเรานะครับจำนวนห้าคนประกอบด้วยเด็กหญิงเอราวัณคงไมลิก เด็กหญิงบุญญาพัฒน์บินเล็บเด็กหญิง บุญญาวีบินเล็บเด็กหญิงการพิชาละวังแก้วเด็กหญิงพิชยาเนียมเล็กนะครับ ภายใต้การฝึกซ้อมของครูนิตยาลีลานนท์นะครับ และผู้อำนวยการอำนวยสุวรรณ สุวรรณชาตรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนได้เป็น
นายอำเภอคลองหอยโข่งท่านนายกอบต คลองหอยโข่งนะคะท่านผอ อำนวยสุวรรณชาตรีผอโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนะคะ ท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนในเครือข่ายคลองหอยโข่งก้าวหน้านะคะ พี่น้องผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาในวันนี้นะคะดิฉันนางกอบขวัญแดงบำรุง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองนะคะขอต้อนรับคณะจากกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะคะโดยพลอากาศตรีนรัตน์บุญประเสริฐนะคะคณะจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะโดยคุณอารยาผู้พาณิชย์นะคะและ คณะจากกองบินห้าสิบหกนะคะโดย นาวาอากาศเอกอัศวินจิตมณีการนะคะผู้บังคับกองบินห้าสิบหกนะคะขอต้อนรับคณะเรียกว่าเป็นคณะผู้ใหญ่ใจดีก็แล้วกันนะคะในวันนี้นะคะที่มา ช่วยโรงเรียนคลองหอยโข่งของเรานะคะในการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคซึ่งโรงเรียนคลองหอยโข่งนั้นเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะและก็หนักที่ประทับนะคะการได้มาช่วยกันนะคะของผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะคะที่ช่วยกันสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการนะคะโดยท่าน ทราบว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหอยโข่งนะคะท่านก็ได้ขอสนับสนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแลเพื่อบริการน้ำดื่มให้กับนักเรียนและก็ชุมชนด้วยในพื้นที่บริการในหมู่บ้านของตำบลคลองหอยโข่งนะคะก็ดิฉันก็ในนามของผอเขตที่ดูแลโรงเรียน ในสงขลาเขตสองของเรานะคะแล้วก็รวมทั้งอำเภอคลองหอยโข่งด้วยก็ขอยินดีต้อนรับนะคะเมื่อกี้ก็คง
นิชรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคม ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน คุณธีรยุทธ์นาวีเดล นายอำเภอคลองหอยโข่ง นางกอบขวัญแดนบำรุงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา สงขลาเขตที่สองและก็พี่น้องประชาชน ทุกบ้านของหอยโข่งทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมก็มีความยินดีที่ที่ได้มา เป็นประธานในการมอบกิจกรรมอันนี้ครับ ก็มีความภูมิใจดีใจอยู่สองประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการที่นำสิ่งดีๆมาสู่ชุมชนครับ ในส่วนของโครงการนี้กองทัพอากาศโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศเนี่ยได้ดำเนินการในเรื่องของการช่วยหาพื้นที่นะครับ หาพื้นที่หาสิ่งต่างๆทั่วประเทศที่กองทัพอากาศมีหน่วยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกองบิน สี่สิบเอ็ด เชียงใหม่ไล่มาจนถึงกองบิน ห้าสิบหก นะครับ ก็ดำเนินการสัมผัสกับพี่น้องประชาชนมีผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งทำงานกับเรามาคือธนาคารไทยพาณิชย์ ตั้งแต่ปีตุลา สี่เจ็ด ที่ที่ผมย้ายเข้ามาทำงานด้านนี้ก็ ปีนี้ก็ หกเจ็ด ก็ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ในส่วนนี้ก็ดำเนินการกิจกรรมร่วมกันมาครับ แต่ละที่เราก็จะทำปีเว้นปีนะครับ เนื่องจากว่าเรา มีหน่วยค่อนข้างเยอะแล้วก็หมุนเวียนไปครับ กองบิน ห้าสิบหก นี่ก็จะได้ปีเว้นปีที่ที่นะพื้นที่ก็ เวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่ผมปลาบปลื้มเป็นเป็นหัวข้อที่สองที่มานี่ครับ ก็มีพี่อ้อมนะครับรบกวนยืนนิดนึงครับพี่อ้อมนะครับ ก็ ทำงานร่วมกันมาจนถึงปัจจุบันปีนี้ก็ท่านก็จะครบอายุเกษียณที่ก็เลยพามา ปิดงานจ็อบในสิ่งที่อำเภอที่ที่ว่าเราคิดว่าดีที่สุดนะครับสำหรับพี่อ้อมก็คือเลือกพื้นที่นี้มานะครับในส่วนนี้ ครับส่วนที่สองที่หน่วยงานที่นั่นก็คืออันทำงานที่นี่ก็พี่น้องฐานะพลอากาศเอกฐานะจันทร์อำไพนะครับ ทุกปีท่านก็จะมาเป็นประธานในการเปิดแบบนี้ครับส่วนปีนี้ท่านท่านก็เกษียณไปแล้วครับในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศครับ ปีนี้ก็มีโอกาสที่ดีก็เลยเชิญท่านมาที่นี่อีกครั้งครับ ครับก็ โครงการนี้ก็ก็ได้จัดมาเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของการ สร้างต่างๆมีการทดสอบมีความ มีมาตรฐานในในการดำเนินการต่างๆครับซึ่งเดี๋ยวทางสักครู่ทางพี่อ้อม เอส ซี บี ก็ได้จะมา ขยายผลิตภัณฑ์ของของท่านด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ส่วนของกองทัพอากาศก็รู้สึก ยินดีนะครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำความสุขในการนำสิ่งดีๆสู่ชุมชนครับ ก็พัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับ และก็อำนาจ บารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือโปรดดลบันดาลพระทานพรให้ทุกท่านครับประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดจากอันตรายใดๆทั้งปวงครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับก็ขอ
ตรีนรัตน์ พูลประเสริฐผู้อำนวยการสำนักนโยบายแผนกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะคะท่านนาวาเอก อัศวินจิตมณีการผู้บังคับการกองบินห้าสิบหกคณะราชคณะข้าราชการกองทัพอากาศคณะผู้บริหารองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นคณะบริหารผู้บริหารสถาบันการศึกษาครูนักเรียน แล้วก็ผู้ประชาชนผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในนามของธนาคารไทยพาณิชย์พวกเราเป็นตัวแทนของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับกองทัพอากาศในการดำเนินโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตโดยติดตั้งถังบรรจุน้ำดื่มระบบเครื่องกรองน้ำพร้อมสิ่งปลูกสร้างและใช้ระบบโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์นะคะเพื่อผลิต กระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำเข้าเครื่องกรองน้ำเพื่อผลิตเป็นน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งซึ่งนอกจากจะช่วยให้นักเรียนและชุมชนมีน้ำดื่มที่สะอาดแล้วยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการหรือในการซื้อน้ำดื่มด้วยนะคะ ในโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต เป็นหนึ่งในโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมของธนาคารไทยพาณิชย์ในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคประจำวันจริงๆเราเราดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็ ปัจจุบันธนาคารและก็ธนาคารและกองทัพอากาศได้ส่งมอบถังบรรจุน้ำและเครื่องกรองน้ำพร้อมสิ่งปลูกสร้างให้นักเรียนและชุมชนทั่วประเทศ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะคะจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดได้มากกว่า หกหมื่นสามพัน คนนะคะ และนอกจากนี้นะคะจากโครงการอันนี้ที่โรงเรียนแล้วเนี่ยธนาคารได้ร่วมกับกองทัพอากาศอีกหนึ่งโครงการนะคะเป็นการจัดโครงการจัดน้ำอุปโภคอย่างยั่งยืนนะคะให้กับชุมชนบ้านเก่าเก่าเก่า เก่าคากเก่า
เก่าร้างครับ
เก่าร้างขอโทษค่ะ
ครับผม
ทั้งหมดสามแห่งนะคะโดยทำการ ดำเนินการจัดระบบเก็บกักน้ำหมื่นลิตรประกอบด้วยถังน้ำ สองพัน ลิตรจำนวนห้าถังพร้อมสิ่งปลูกสร้างอันนี้เพื่อ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ขาดแคลนน้ำนะคะในโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งจะได้มีน้ำเพื่อใช้อุปโภคและบริโภคนะคะได้ถึงประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ และในโอกาสนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ขอขอบพระคุณศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศพันธมิตรอันยาวนานที่มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในเรื่องต่างๆในทุกภาคส่วนของประเทศและขอขอบคุณครั้งนี้โดยเฉพาะกองบินห้าสิบหกที่ช่วย ทำหน้าที่ประสานงานตั้งแต่ต้นจนจบจนเป็นความสำเร็จในวันนี้ได้นะคะและสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ จากไทยพาณิชย์น้ำสะอาดจากน้ำใจจากไทยพาณิชย์ในวันนี้สร้างประโยชน์อย่างเต็มที่เพื่อให้สุขภาพพลานามัยที่ดีกับพ่อแม่พี่น้องและโดยเฉพาะลูกๆหลานๆของพวกเราในผู้คนในโครงโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งไปขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่าน อารยาผู้พาณิชย์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการให้คุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่ง อีกระดับหนึ่งนะครับ ถึง อาจจะมองว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยนะครับแต่ว่านั่นคือกำลังใจนะครับจากภาค เอก ได้บันทึกภาพไว้ มอบ ของให้กับ ตัวแทนนักเรียนนะครับจำนวนสิบคน
ใจบุญนะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับได้ มอบให้กับ
เดินออกทางนี้เลยนะลูกเดินออกทางนี้ลูกเดินทางนี้ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้มาเร็ว
ลูกๆนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งตัวแทนจำนวนสามสิบคนเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไปพร้อมกับทางกองทัพอากาศและก็ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่ได้ทำโครงการนี้นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะบอกได้ทั้งหมดนะครับ
นี่คนกีฬา ชุดชุดชุด
ให้กับห้องสมุดของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งด้วยนะครับเป็นหนังสือ ที่
นับหนึ่งถึงสามค่อยตัดนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามตัดเลยครับ
โชว์แล้วก็
พร้อมนะครับ
ถ่ายภาพร่วมกันไว้
หนึ่งสองสามดื่มเลยครับ
เป็นที่ระลึกในกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับ
ค้างไว้ครับค้างไว้ดื่มค้างไว้
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับมอบ
หาดใหญ่ใกล้จบแล้วใช่ไหม
ถังหรือว่าการกรองน้ำเนี่ยครับ
จบแล้วบรรจุเลยไหม
ครับสำหรับในนามของคณะครูบุคลากรโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนะครับก็
จบแล้วบรรจุเลยบรรจุที่บ้าน
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ทางกองทัพอากาศโดยเฉพาะกรมกิจการ
นะครับ วันนี้อบตคลองหอยโข่งปิดสำนักงานเลยใช่ไหมนายกงานนี้หมดเลย
พลเรือน กองทัพอากาศและก็กองบินห้าสิบหกร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์
นะครับ อย่าให้เหมือนเป็นข่าวที่สถานีตำรวจวันก่อนนะ
ที่ได้สนับสนุนโครงการอุปโภค บริโภคสำหรับ น้ำดื่มให้กับลูกๆนักเรียนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงของ
ผู้ใหญ่เก่งไม่ทำอะไรเลยหลังเลยนะ
โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
อย่าดีอย่าดีนะครับอย่าดี
เป็น โรงเรียนแรกที่
เล็กๆไม่ไรว่ามีอยู่ในคลอง
มีเครื่องกรองน้ำที่ผ่าน
นะครับ
ในระบบที่ปลอดภัยแล้วก็
ขอเชิญนะครับ
ทำให้ลูกๆนักเรียนของเราเนี่ย
น้ำชากาแฟขนม
มีน้ำดื่มแล้วก็ชุมชนก็มีน้ำดื่มด้วยแล้วก็
มีพร้อมนะครับ
นำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนและก็ชุมชนครับ
ครับผม
วันนี้หน่วยงานเนี่ย
อยาก
ครับก็ในส่วนของโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายก
มันไม่ครบจะแค่เพียงมาช่วยกิน นะครับ เชิญกับท่านที่ท่านอบตนำท่ากาแฟนุ่มเจเจกับท่านนี้
ภาสิทธิ์สุขสันต์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหอยโข่งที่ได้ ขอ ถังน้ำกับทางกองบินห้าสิบหก แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ให้กับทางโรงเรียนครับ
ผู้ช่วยกินกาแฟได้ไหม
เออทางโรงเรียนนี่มีนักเรียนจำนวนกี่คนครับอาจารย์กี่คนครับ
ผู้ผู้ใหญ่กินกาแฟได้ไหมผู้ใหญ่กิน
ครับในโรงเรียนนะครับมีจำนวนนักเรียนอยู่ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนครับเป็นสถานศึกษาขนาดกลางครับ
กาแฟได้ไหมนี่นุ่มนี่ กินก็ไม่ใช่ดื่มเหรอ
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองครับ
ขอเชิญนะครับมารับได้นะครับเป็น
มีครูอาจารย์อยู่กี่
มีครูและบุคลากรจำนวนสิบสี่ท่านครับ
กันเองคิดว่ากิจกรรมนี้ทุกท่านก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ